ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาเอวังหนตุสัมปติเดระอาจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีสลีชั่วปัจจัยมังคละอันพาประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้มังเกิดหมายมี สาวสองพันและโทนี่พรเมนเคเป็นเกาพร้อมลูกเต้าละเลนจุผู้จุคนก็ได้ตกแต่งแบ่งพร้อมนำมายังมัทุบุปาลาจาดงดอกข้าวตอกดอกไม้และลำเตียนวางเงินไว้ก็หน้าน้ำตาลบัดนี้ตุนตัวเราก็มีธรรมะเมตตาปฏิกหะรับเอายังวัตถุตยทานขอดังสมหนังกรรมกรรมผาธนานั้นจุจักมีด้วยความแต่งแต่ดีๆกุศลผลบุญที่นามีมากเจ้ามูลสตาจากอุทิศฝากไปหายังเจ้ากรรมนายเวรพ่อเกิดแม่เกิดผู้แทนแม่แทนไว้กับตนกับตัวบ่เจ้าแต่นั้นก็เพื่อว่าจะวิจิตารไปหายังบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเจ็ดเจนขกุลเป็นเก้าเก้าเจนขกุลเป็นแดนแสนเจนขกุลเป็นขนาดจุงมหาภัตตาโมทนาฮับเอาส่วนบุญส่วนกุศล อันมูลสตานั้นจุจักมีด้วยความแต่งแต่ดีๆบ่เจ้าแต่นั้นก็เพื่อว่าจะวิตานไปหายังสรรพสัตว์ทั้งหลายบ่ว่าสัตว์สองตีนสัตว์สี่ตีนที่ได้ย่ำได้ตีได้บุบได้ฆ่าบ่เจ้าแต่นั้นก็เพื่อว่าจะวิตานไปหายังเทวบุตรเทวดาและแม่นางธรณีเจ้าตีอันอยู่รักษาหอเฮือนวัดวาอารามในที่นี้เป็นเก้าเป็นประธานหมายมีลุกะเทวดาอากาสะเทวดากับตังพระอินทร์พระพรหมพระยมราชคุดนาคน้ำประไมโสนนายหนังสือสวิตตนตนตนจำมุนและตนจำบาปตนจำน้ำหยาดไม่ตานจงมหาปตานโมทนาฮับเอาส่วนบุญส่วนกุศลอันมูลสตานั้นจุจักมีด้วยความแต่งแต่ดีๆบ่เต่าแต่นั้นก็เพราะว่าจักวิจักตานไปหายังผู้จุติตายมรณาไปสู่กรรมปรโลกพนะอันมีนามมาก่อนชื่อว่าคุณปีเตอร์เมนเค และคุณแม่มูลหนอใจเหม็นว่าได้อารมณ์อะไรไปบ่จ้างได้ตกลงไหลค่อนข้างอยู่บายกายตายไปเป็นผีเป็นเปรตเป็นยักษ์นี่ก็ตามมนต์รับจากบริกินอันก็ดีกระเจิญเตกเวสิกาเทวบุตรเทวดาตนมีทิริทิทีจุงมหาพัตตาธโมทนาฮับเอาส่วนบุญส่วนกุศลไปจุดจอดต่อถึงตรงดวงวิญญาณของคุณปีเตอร์เมนเคและคุณแม่มูลหนอใจขอได้กินให้ได้บริโภคแม้นไปหลอดยามเจ้าขอได้เป็นของง่ายแม้นไปหลอดยามควายให้ได้กับไก่กับจูตนตัวไปมนากันไปหลอดมนาก็เป็นข้าวติดน้ำติดอันประเสริฐนำตนตัวไปเกิดในเมืองสวรรค์วละบุญตันตัวหน้าคือสมบัติในเมืองฟ้าและมหาเนรปานเจ้าจงจักมีด้วยความแต่งแต่ดีๆอยัญจะโค ทักขินาตินาสังฆังหิสุปริหิตาธิกลตังหิตยสตานะโสปกปติโสญาติธัมโมจะอยังตัสโตเปตนะปุจาจกตาลลาพลัญจะภิกขุมโนปฏินังตุเมปุญญังปะสุตังอนัปปกันติสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาจันตุมาเตภวาวันตรโยสุขีติกายโกภวะอภิวาทนะสีริสานิจังพุทธปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังอุทิสตนังนิพพานังพระละมังสุขั
สาธุ
ง